สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ น้องโอมจะไปโรงเรียนนะคะ วันแรกของน้อง อ่า ป้าแตนก็เตรียมไปส่งน้องโอมไปโรงเรียนนะคะ วันนี้วันแรกเนาะ บ่มีไผถอดบ่ ป้าแตนก็ส่งน้องโอมไปโรงเรียนนะคะ ขึ้นรถแล้ว วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ไปสมัครเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ ไปโรงเรียนนะคะ ไปแล้วตอนนี้ก็ลุงรับส่งอยู่นะคะ ก็ต่อไปก็จะ ไปรถรับส่งหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวรอดูเนาะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ก็ น้องโอมก็ยังขี่ไม่เป็นนะคะ <coughs> แถวบ้านเราก็จะมีรถรับส่งอยู่นะคะ <coughs> โรงเรียนวันแรกเพื่อนเยอะนะคะ อย่างอะ ฮะ เฮาหยัง <coughs> ฮะ อันน่ะอันน่ะ <coughs> ถุงทองถุงทองนั่นนั่น นั่น เดี๋ยวตี อ่า อ่า ไปแล้วนะคะ รับส่งนะคะ ไปสมัครก็คือได้ไปโรงเรียนเลยนะคะเพราะว่า โรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็มัธยมก็น่าจะเปิดหลายวันแล้วนะคะ ไปสมัครก็ได้ไปเลยนะคะ ก็ลุงกับป้านะคะไปส่งนะคะ ลุงกับป้าไปส่งน้องโอมนะคะ โอ้ยเปียกฝนตกนะคะแถวนี้เปียกหมด เพราะว่าแถวนี้ไม่มีหลังคานะคะ ในครัวนะคะ ก็ทำกับข้าวนะคะ ฟ้ายังมืดอยู่นะคะตอนนี้นะ อืม ไปแล้วนะ โรงเรียนนี่นะรถรับส่งนะคะ บ้านเรามีรถรับส่งอยู่นะคะรับส่งนักเรียน เดือนก็ประมาณห้าร้อยหรือหกร้อยนะคะเพราะว่า <coughs> ภาษาก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าตอนช่วงบ่าวนุเรียนก็จะไปมอเตอร์ไซค์นะคะไม่ได้ไปรถรับส่งนะคะ ก็น่าจะประมาณนะคะเดือนละหกร้อยนะคะถ้าจำไม่ผิด โอ้ว้าวแล้วซักผ้าท่านได้แล้วได้ไหม ตั้งแต่ตื่นขึ้นพุ่นเด้ เดี๋ยวภาษามาดูผ้าก่อนนะคะล้างผ้าก่อน ฝนตกนะคะฝนตกโอ้ฝนน้ำนานะคะมองไปเห็นขาวๆนะคะ ตรงนี้ก็น้ำขังนะคะ เดี๋ยวก็ ต้อง ปาดคันนาออกนะคะ น้ำจะได้ไหลออกนะไม่งั้นมันท่วมนะคะ ตรงนี้มันท่วมนะเพราะภาษาเคยปลูกมันนะคะ แต่ไม่ได้นะ เพราะว่านี่ค่ะน้ำจะท่วมแบบนี้นะหัวมันมันก็จะเน่านะคะ ฝนตกนะต้นไม้ก็สดชื่นนะคะ สดชื่นแจ่มใส ท้องฟ้านะยังมืดอยู่นะคะ ตอนนี้โอ้ฟ้าก็กำลังหึมๆอยู่นะคะ วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะคะ ล้างผ้านะคะ ซักแล้วก็จะไปตากมองใดนะคะฝนตกนะวันนี้ อันเก่าภาษาก็ยังไม่ได้เก็บอยู่ โอ้ย ลุงเสือ ฮะ โอ้ตากพัดลมนี่ตากจุกเราะเตรเลย อันนี้ซักวันก่อนนะยังไม่ได้เก็บเลยนะคะยัง ค่ะวันนี้นะป้าเก็บ ย่างนะคะ วันนี้นะ ก็ติดบ้านภาษาแต่ไม่ใช่ของภาษานะคะ เป็นของบ้านอื่นของคนอื่นนะคะนี่ค่ะก็ ลุงกับป้านะก็บ้านใกล้ๆภาษานะคะมากรีดนะคะ วันนี้ก็เก็บแล้วนะคะ ได้ผลผลิตแล้ววันนี้ วันนี้ก็เก็บขายนะคะ เดือนละสองครั้งนะคะ โอ้มาดูมะละกอภาษานะคะ มะละกอภาษาเป็นลูกแล้วนี่ค่ะ มันเป็นลูกแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะจับหรือเปล่านะคะ ต้นยังไม่สูงเท่าไหร่นะคะ เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ ก็มีหลายต้นเลยนะมะละกอนะคะแต่ว่าต้นต้นนี้จะงามกว่าเพื่อนนะคะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะ ใหญ่แล้วนะคะ ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ยังไม่โตนะ ล้างผ้านะคะ แต่เช้ายังไม่เสร็จเลยนะตั้งแต่ลุกขึ้นมานึ่งข้าวนะคะตีห้านะคะนึ่งข้าวแล้วก็ ซักผ้านะคะก็ล้างนะคะตอนนี้ก็ล้าง ล้างสองน้ำนะคะน้ำที่สามก็จะ แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าฝนตกก็คงจะอบแห้งไว้ก่อนนะคะ เสื้อเสื้อผ้าแขวนได้อยู่นะคะแล้วก็แขวนใส่ราวนะคะแต่ว่าผ้าห่มนะคะปัญหาก็คือผ้าห่มนะภาษาไม่รู้จะไปตากตรงไหนนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะราวผ้ามีอันเดียวนะคะ ราวผ้าภาษามีอันเดียวก็เลย นะคะไม่รู้จะ ไปตากตรงไหนนะคะ เพราะว่าปกติเราก็นี่ค่ะจะตากราวไม้ไผ่นะคะผ้าห่มเนาะ เผอิญวันนี้ฝนตกแต่เช้านะคะ ก็ น้องโอมก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้เนาะก็เป็นวันแรกนะคะ ลุงป้าก็ไปส่งค่ะ ช่วงนี้ลุงป้าก็จะยังรับส่งอยู่นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็ถ้าลุงป้าไม่ว่างก็อาจจะ อาจจะ ไปรถรับส่งหรือไม่ก็ลุงเสือไปส่งนะคะ ถ้าลุงมีธุระไปที่อื่นนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ